นี้นะครับ เพราะครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับคุณจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่มารออยู่ผมฝากเตือนชาวปีระกาทุกท่านเลยนะครับ ใครที่รอเงินจากงานเก่าเงินค้างนะครับหรือผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับเดือนนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีนะครับ ถือว่าดวงการเงินอยู่ที่กลางๆนะครับแต่อย่าชะล่าใจนะครับเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเงินเข้ามาเยอะต้องรู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักลงทุนนะครับ ส่วนดวงด้านความรักครับคนโสดครับคนโสดเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจนะครับจากวงสังคมใหม่นะครับอาจจะเจอกันผ่านเพื่อนนะครับหรือเจอในที่ทำงานนะครับความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ค่อนข้างมั่นคงนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับความรักครั้งนี้นะครับจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาที่คุณไม่เคยไปนะครับมันคือสังคมใหม่ๆนะครับพื้นที่ใหม่ๆ